คนเฮาถ้าบ่มีความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืช บนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรม กาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพ ปะกั๋นได้กู้วันจันทร์แผววันพุธ 6 โมงเกิ่งเถิง 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการเจ้า แล้วก็ช่วงนี้บ่ได้ลืมนะเจ้า กิจกรรมดีๆ ตี้สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมกาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. กู้วันเสาร์ 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป ตี้สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ มาอุดหนุนสินค้าเกษตร จากเกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ตึงก้าไม้พันธุ์ดี สัตว์พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เปิ้นผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง มาบ่ถูกจะใด โทรศัพท์หากั๋นก่อน ตี้สถานีวิทยุ มก. เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โทรศัพท์ 053 040 228 เจ้า
ขอเชิญท่านรับฟังรายการสาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้สาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เสนอเรื่อง ย่านางค่ะ จากข้อมูลสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์การมหาชน กล่าวถึงย่านางว่า ย่านางมีถิ่นกำเนิดและการแพร่กระจายในตอนกลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พืชวงศ์ย่านางมีราว 70 ตระกูล ส่วนใหญ่เป็นไม้เลื้อยในป่าเขตร้อน และในป่าผลัดใบในทวีปเอเชียและอเมริกาเหนือ ย่านางพบขึ้นตามป่าผลัดใบ ป่าดงดิบ และป่าโปร่ง ในทุกภาคของประเทศไทย ลักษณะวิสัยของย่านางเป็นไม้เถาเลื้อยพัน กิ่งอ่อนมีขนอ่อนปกคลุม เมื่อแก่ผิวค่อนข้างเรียบ รากมีขนาดใหญ่ ลักษณะใบ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกติดกับลำต้นแบบสลับ รูปร่างแบบคล้ายรูปไข่ ปลายใบเรียว ฐานใบมน ขนาดใบยาวประมาณ 5-10 เซนติเมตร กว้าง 2-4 เซนติเมตร ขอบใบเรียบ ก้านใบยาว 1 เซนติเมตร ลักษณะดอก ดอกออกตามซอกโคนก้านใบเป็นช่อ ยาว 2-5 เซนติเมตร แต่ละช่อมีดอกขนาดเล็กสีเหลือง 3-5 ดอก ดอกแยกเพศอยู่คนละต้น ไม่มีกลีบดอก ลักษณะผล ผลมีรูปร่างกลมรีขนาดเล็ก มีสีเขียว เมื่อแก่จะกลายเป็นสีเหลืองอมแดง และกลายเป็นสีดำ ย่านางมีสรรพคุณ เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย สร้างภูมิต้านทาน เพิ่มความสดชื่น ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ ปรับสมดุล ช่วยในการเผาผลาญไขมัน ป้องกันและลดอัตราการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้ พืชสมุนไพร และผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมวันนี้ ดิฉัน นางสาวสุพิชาคิดการงาน นักศึกษาฝึกประสบการณ์สาขาระบบสารสนเทศทางธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ
เอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณสมพันธ์ปิงยองนะเจ้าเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.สาขาจันจ้วใต้ก็อยู่เลขที่60หมู่12บ้านสันทางหลวงตำบลจันจ้วใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะเจ้าที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็เป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.เฮาเตยนะเจ้า รายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่พบกับคุณสมพันธ์ปิงยองกันก่อนสวัสดีเจ้าคุณสมพันธ์เจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เจ้า <laughs> คุณสมพันธ์เนาะเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส
ครับ
สาขาจันจ้วใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเป็นเมินละกะเจ้า
ครับ ผมเป็นลูกค้านี่ประมาณ20 ปีแล้วครับ20 ปีแล้วครับ
เมินแล้วเนาะ20 ปีแล้วนะเจ้า 20 ปีเนาะเจ้า
ครับผม ครับ ครับ
ก็เป็นที่พึ่งของเกษตรกรเฮาเนาะเจ้า
ครับครับครับเป็นปีใหญ่กันแล้วนะครับธกสครับ
ส่วนใหญ่ <laughs> เจ้าเป็นที่พึ่งให้เกษตรกรนะเจ้าโดยเฉพาะมาลงทุนเรื่องการผลิตตามการเกษตรกันนี่นะเจ้าเจ้า
ครับ ครับ ครับครับครับ
ก็ตอนนี้ทราบว่าคุณสมพันธ์ปิงยองก็ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9ก็พยายามพึ่งตัวเก่าอีกเจ้าตอนนี้ทำมาเมินหรือยังเจ้า
ครับ นี่ผมทำมาอยู่ประมาณ2 ปีประมาณ2 ปีกับ3 เดือนเนี่ยครับครับ2 ปียังมาถึง2 ปีครึ่งนะครับที่ผมทำมาเนี่ยครับ
เจ้า เจ้าก็อันตอนนั้นก็จะได้เขาถึงมาน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9เจ้า
ครับ ครับเพราะผมเนาะเคยไปเข้าไปการเป็นอบรมเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงว่อง อบรมเรื่องการ เปลี่ยนจากที่นานะครับเนาะคือว่า ระยะหลังๆนี่ผมคิดว่าหน้ามันบ่ค่อยดีนะครับเนาะแล้วก็เลยว่า ในหลวงบอกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจนะครับเนาะเลยก็ หันตัวมาปรับปรุงพื้นที่นะครับ2 ไร่ 3 งานเนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ผมก็เลยต้องลงมือทำตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ตอบโจทย์ว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตามที่เขาเคยไปดูงานหรือเคยศึกษาด้วยตนเองนะครับว่ามันเป็นยังไงครับก็เลย ลองทำในพื้นที่ของตัวเองนะครับ
ตอนนี้เริ่มลงมือทำแล้วเนาะทราบว่าทำเป็นเกษตรผสมผสานโดยในพื้นที่2 ไร่3
ครับ
งานอีกเจ้า
ครับผม
เฮา เริ่มวางแผนจากการทำอะไรอย่างก่อนกับเจ้าตอนนั้นเจ้า
ตอนแรกนะครับผมวางแผนในการขุดสระก่อนครับขุดบ่อป่า
เจ้า อ๋อเจ้า
นะครับ ขุดบ่อป่าแล้วก็เริ่มปรับพื้นที่นะครับว่าที่ตรงนี้นะครับช่วงน้ำนานะครับเนาะน้ำมันคงคิดว่าจะเนาะผมก็เลย เอารถแบคโฮมาขุดทำเป็นร่องเพื่อที่จะปลูก ผักแล้วก็ไม้ผลนะครับตามแปลงนะครับผมก็ วางแนวคิดก่อนนะครับตอนนั้นครับ
เนาะอย่างน้อยต้องมีแหล่งน้ำอีเหมือนกับเจ้า
ครับใช่แล้วครับครับ
<laughs> ต้องขุดสระก่อนเอนะเจ้าอย่างน้อยก็เก็บกักน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาเนาะเจ้า
ครับ ครับผม
อันนี้เขาอาจจะเลือกเอาพื้นที่ที่โฮ่งๆหน่อยที่ต่ำๆหน่อยอีกก็เจ้า
อ๋อตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่พื้นที่นะครับว่าถ้า ที่ลุ่มลำไปนะครับไม่ผลเขาจะเจริญเติบโตนะครับเนาะ
เจ้า
ครับผมถ้าเป็นที่ลุ่มแต่ก็มันคือมัน เวลาเขาขุดมาเนี่ยน้ำมันอาจจะ ช่วงหน้ากลางภาษาเนาะ
เจ้า
อาจจะท่วมก็ได้นะครับเนาะเขา
อ๋อ
ดูว่าพื้นที่ต้อง ที่ดอนสักน้อยเนี่ยครับเนาะ
อืมเจ้าเจ้าขุดสระละไอ้เนาะตอนนี้ก็เลี้ยงปลาตัวเก็บน้ำตัวไอ้เนาะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เจ้า ส่วนใหญ่
ผมเลี้ยงปลาไปอยู่สองรุ่นนะครับ
เจ้าเป็นประเภทไหนเจ้าคุณสมพันธ์
ตอนนี้ครับ ผมเรียกครับผมเรียกปลานิลครับปลานิล
ฮะ
เลี้ยงปลานิลหมันนะครับ
มันรายได้ดีกว่าหรือมันใหญ่โวยก็ว่าจะได้
ครับ ครับเรื่องปลานิลหมันคือว่าตัวนี้ มันจะ ใหญ่โวยนะครับเนาะอายุประมาณ7
เจ้า
เดือนถึง8 เดือนเราก็สามารถ เอาขึ้นมา ขายได้นะครับปลานิลตัวนี้นะครับ
อือฮะ เจ้า
ครับอยู่ประมาณนี้ คือการเลี้ยงตัวนี้นี่มันจะดีกว่า ปลาชนิดอื่นอยู่นะครับปลานิลนะครับ
อืมคุณสมพันธ์เลี้ยงแบบประเภทไหนต่ออาหารฮื้อมัน กะว่า
ครับผม
ธรรมชาติ
อาหารเลี้ยงอาหารตัวแล้วก็มีพวกผักบุ้งนะครับผมจะหว่านในแปลงของผมนี่ผักบุ้งนะฮะผักบุ้งแล้วก็เอาให้กินตัวแล้วก็มีหญ้าเนเปียซับให้กินตัวนะครับ คือผสมผสานในการลดต้นทุนด้านการอาหารห้องนะครับตัวนี้ครับเราก็ต้องให้มันกินพวกรำข้าวเนี่ยแกบอ่อนนะครับเนี่ยครับ
มันก็จะใหญ่โวยเนาะเจ้าเนาะ
ครับครับ
เจ้า
ครับใหญ่เว้ยครับ
อ่าฮะหมายถึงว่าผักบุ้งเราก็ปลูกในแปลงแล้วเวลาเราจะให้มันกินเราก็เอาโจ้งไปให้มันในสระเอกอะกะว่า
ครับผม
อือฮึ
ครับผมคือผักบุ้งเนี่ยเขาจะหว่านในแปลงครับหว่านในแปลงเนี่ย
เจ้า
ที่เขาขายก็ขายนะครับเนาะ
อือฮึ
อย่างผักบุ้งเนี่ยเขาหว่านเผื่อไปสักหน่อยนะครับหว่านนักน้อยอันนี้สำหรับผู้ป่าอันนี้สำหรับขายนะครับตัวนี้
เจ้า เป็นอาหารปลาตัวเนาะเจ้า
ครับ ครับผมครับผม
เจ้า ลำข้าวก็ข้าวนี่ก็ปลูกตัวมันก็เจ้าเนี่ยนา
ครับครับตรงพื้นที่ที่2 ไร่ 3 งานนี่มันไม่ได้ปลูกข้าวครับมาพบมันปลูกแผ่นแปลงหนึ่งครับตัวนี้ผมจะทำเป็น
อือฮึ เจ้า
เศรษฐกิจพอเพียงเป็นไม้ผลเป็นพืชผักสวนครัวโลกกินได้อย่างนี้ครับแล้วก็มีปอป่าอย่างนี้ครับตัวนี้อยู่ในตรงนี้ครับ
เจ้า เอาตรง เจ้าเอาเกษตรผสมตรงผสมผสานสองให้สามงานนี่ก่อนก็ได้นอกจากมี
ครับ
เลี้ยงปลานิลหมันแล้วนอกจาก7 เดือน8 เดือนได้ขาย
ครับ
แล้วก็
ครับ
เอาปลูกผักสวนครัวตัวเองเนาะแต่กี้มีผักบุ้งแล้วเนาะมีอย่างอื่นแฮมก็เจ้า
ครับผม ครับผมจะวานช่วงนั้นก็ปลูกคะน้าเห็ดหอมนะครับ ช่วง มันบะแรงนะครับมันก็มีช่วงผมจะปลูกคะน้าเขียวปีนะครับมะเขือยาวนะครับมะเขือเฮานะครับเนาะ
เจ้า
ครับแล้วมีผักกวางตุ้งอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะหว่าน สับเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยครับ
เจ้าก็หมุนเวียนเนาะคือมัน
ครับครับครับมันเป็นพืชหมุนเวียนนะครับเนาะตัวนี้
เจ้า
ครับ
แสดงว่าเราก็มีรายได้ต่อเนื่องอะนะเจ้า เจ้า
ครับครับมีรายได้ต่อเนื่องครับช่วงพักเสร็จแล้วก็ช่วงนี้ก็ของ ผักละเฮาเนาะผักละบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
เจ้า
ครับ
ผักชะอมเนาะ
มีผักละก็ครับผักชะอมเฮาเนี่ยก็มันก็ เก็บขายได้ถึงวันนะครับผักเสี้ยวเนี่ยครับเนาะผักเสี้ยวผักชิงดาเนี่ยครับตัวนี้ก็ได้เก็บถึงวันนะครับช่วงนี้นะครับ
อืม เจ้า หือ เจ้า อันนี้ผักพื้นบ้านนี่เราปลูกคือเราบ่ให้มันสูงเกินเอ๊ะกะว่าอย่างใดในการเก็บในการดูแล
อ๋อครับอย่างปลูกผักพื้นบ้านนี่อย่างผักเสี้ยวผมจะปลูกเป็นแนวรั้ว ตังหน้าสวนนะครับตรงนี้คือทำเป็นแนวรั้วตัวแล้วก็
เจ้า
มันให้มันสูงนะครับ
อือฮึ
ถึงเวลาเขาก็ตัดนะครับ ตัดมันให้มันสูงให้มันอยู่ประมาณสักเมตรกว่าๆสักน้อยหนึ่งนะครับ
เจ้า
แล้วก็ผักชิงดานี่ผมก็จะปลูกขึ้น ทำรั้วให้มันขึ้นนะครับเนาะ
เจ้า
ก็จะตัดให้มันอยู่ในแนวรั้วนะครับ ครับส่วนผักละนะครับผักชะอมนะครับก็
เจ้า
ตัดให้มันประมาณเมตรกว่านะครับ ประมาณเมตรกว่าเขาบอกให้มันขึ้นสูงนะครับขึ้นสูงเวลาต้นมันเยอะนะครับเนาะเขาจะเอาไปตามโก้งตามตี เลยไปดูงานมันนี่คือว่ามัน ของเขามันต้นมันเยอะผมก็เลยตัดปลายมันนะครับนี่นะครับ
ก็คือพยายามจัดการผักพื้นบ้านหมู่นี้บ่ให้สูงเอเนาะง่ายในการบริหารจัดการเอเนาะเจ้า
ครับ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 
อย่างผักพื้นบ้านหมู่นี้เราต้องให้ปุ๋ยให้น้ำมันก็เจ้าคุณสมพันธ์เจ้า
ก็ตรงนี้นะครับต้องให้น้ำนะครับ
อือฮึ
ต้องให้น้ำนะครับ
เจ้า
ปุ๋ยส่วนมากนี่ผมจะใช้ ไอ้พวกสารชีวภาพนะครับเนาะเป็นสารชีวภาพน้ำมักเนี่ยเอาฉีดตังใบตัวนะครับ
เจ้า เจ้า
เพื่อ ไอ้ต้นมันสมบูรณ์นะครับเนาะ ปุ๋ยนี่ก็มีส่วนน้อยครับที่จะใส่มันนะครับเพราะว่าส่วนมากจะใช้เป็นน้ำมักฉีดครับ
อือฮึ เจ้าฉีดพ่นเอนะเจ้า
ครับผม
แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนี้ส่วนใหญ่ทำเองกะเจ้าคุณสมพันธ์ก็ว่าซื้อ
อ๋อมันตัวนี้นะครับบางทีผมก็ทำเองนะครับทำเองมั่งนะครับ
อืม
บางทีผมก็ไปมันจะมีของ กลุ่มนะครับเนาะมันจะมีกลุ่มทำโดยนะครับ ครับ
พอจะแนะนำได้ก็เจ้าเผื่อเกษตรกรเปิ้นจะลองเนี่ยก่อยค่ะเจ้า
อ๋ออย่างน้ำมักตัวนี้นะครับมันมีหลายตัวนะครับเนาะ
เจ้า
มันมีหลายตัวนะครับน้ำมักนี่ อย่าง น้ำมักที่ผมฉีดนี่คือมันจะเป็นพวกเศษพืชนะฮะที่อยู่ในสวนในสวนผมเนาะ
เจ้า
นะครับครับถ้าเป็นไอ้พวก มะละกออย่างนี้ครับที่มันเน่าเนี่ยเอามามักใส่กากน้ำตาลนี่เองครับ มักใส่กากน้ำตาลอย่างนี้ครับเป็นผักนะครับ คือมันนี่มันจะเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติของมันนะครับเนาะ
เจ้า
ตัวนี้ครับ ที่ผมทำเนี่ยนะครับ
เจ้า
ฉีดพ่นนะครับ
ก็คือใช้วัสดุเหลือใช้ในสวนเฮาเอี้ยนะเจ้าเจ้า
ครับ ครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
บักก้อยเต้พ่องหรือว่ามะละกอไอ้นะเจ้ามักเนาะ
ครับครับ
เจ้า
ครับ
เศษพืชต่างๆอีกก็ได้เนาะเจ้า
ครับได้อยู่ครับได้เป็นพวกฟักทองอย่างนี้นะครับเนาะ
เจ้า เจ้าฟักแก้ว
ทองนะครับ
เจ้า
ครับครับครับ
มักกับน้ำตาลสักกี่วันเจ้าเฮาไปใจได้
ครับครับ ตาม มัน3 ต่อ 1ที่ผมทำนะครับ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้สามผลไม้นี่สามแล้วก็ น้ำตาล ถ้ามันมีการน้ำตาลก็แต้น้ำตาลทรายแดง1 กิโลนะครับ
เจ้าอ๋อ3 ต่อ 1เองเนาะเจ้าเนาะ
ครับครับครับ
เจ้าผักหรือผลไม้3ส่วนกากน้ำตาลหรือน้ำตาล1ส่วน
ที่ผมทำนะครับ ครับ
มัก
ครับครับ
สัก7 วันได้ก่อก็ว่าสักกี่วัน
อันนี้ต้อง
แล้วแต่ชนิด
ต้องมักไอ้อย่างพวกนี้มันเหมือนนั้นน้ำมักมะกล้วยนะครับเนาะต้องมักได้เวลาสักระยะหนึ่งเอาดูว่า
อืม
มันได้ปีนะครับประมาณก็เหมือนอยู่นะครับอย่างผมมักนี่ก็ประมาณเดือนกว่านะครับเดือนกึ่งอย่างนี้ครับเพราะว่ามันต้องให้มัน
อืม อืม อ๋อ เจ้า
ย่อยละลายกันนะครับเนาะ
เจ้าเจ้า
ทีนี้ ครับ
อ๋อแล้วเวลามาใจนี่เราต้องเอามาเจือจางน้ำอยู่กับเจ้าน้ำหมักเนี่ย
ครับต้องผสมครับต้องผสมนะครับ
อ๋อ
ต้องผสมครับมันไม่ใช่ว่าเอามาฉีดเลยอันบ่ได้ครับเพราะมันเข้มข้นนะครับเนาะ
เออ อ๋อ เจ้า
เข้มข้นครับ
ถ้าเข้มข้นมันก็จะมีผลต่อพืชเราเหมือนกันเนาะ
ตามมัก ครับผม ครับผม
เจ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นผักหมู่นี้เราจะใช้อัตราสักเท่าใดหมู่ผักพื้นบ้านเราหมู่เนี้ย
อ๋อยังพักพวกผักกาดผักอย่างนี้นะครับพวกน้ำมักหอยเชอรี่น้ำมักพวกนี้นี่มันใส่ไปเยอะนะครับใส่จ้อนโต๊ะนะครับ
เจ้า
หนึ่งจ้อนโต๊ะนะครับเนาะ
เจ้า
ประมาณ10 ซีซีนะครับประมาณนี้ครับ10 ซีซีประมาณนั้นนะครับหนึ่งจ้อนโต๊ะนะครับ
อือฮึ ต่อน้ำ เจ้า
ผลผักนะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ต่อน้ำเตารีดนะครับ
เจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรเองเนาะ
ครับผม
พ่นในแปลงผักได้เนาะเจ้า
ครับครับครับ
ถ้าเป็นพวกแมลงละเฮาเนี่ยใดอะเจ้า
พวกแมลงนี่นะครับพวกแมลงนี่ส่วนมากนี่มันมีหลายวิธีนะครับเนาะที่
อืม
ทำมามันจะมีหนึ่งก็ ที่น้ำไล่แมลงคือมีน้ำขี้เต่า
น้ำขี้เถ้า
น้ำครับน้ำขี้เต่าเนี่ยคือว่าขี้เต่ามาเอาไปแก่นะครับเอาไปแก่น้ำนะครับ
เจ้า อือฮะ แช่น้ำ เจ้า
หมักไปสักคืนหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็มากรองเอาน้ำใสๆ
อือฮะ
ไปผสมน้ำฉีดนะครับคือไล่แมลงนะครับ กับพวกยาคืนอย่างนี้ครับ
เจ้า อืม
ยาคืนแก่น้ำเองครับ
เจ้า
ครับผม
ขี้เถ้าหรือว่าบ้านเฮาฮ้องขี้เถ้าเนาะหรือที่เปิ้นดังไฟดังหลัวเนาะขี้เถ้ามันก็จะมีมันก็เจ้า
ครับครับครับ ครับครับแม่นแหละครับ ครับครับตรงนี้
เฮาก็เอาขี้เถ้านั้นไปแช่น้ำคืนเจ้ามาก็กรอง
ครับ ครับผม
เจ้าเวลาเอาไปใช้เราต้องเจือจางน้ำอยู่กับเจ้า
ครับต้องผสมครับต้องผสมน้ำนะครับน้ำเตารีดก็ใส่ประมาณ40-50
เจ้า
ซีซีประมาณนี้ครับ
เจ้าน้อยเดียวเนาะเจ้า
ครับครับ ครับผม
เจ้ารวมถึงอะหยังก็ใช้ขี้เถ้า
ยาเส้นครับยาเส้นยา
ยาเส้นยาสูบ ยาคืน
ครับยาสูบเขาเนี่ยครับยาคืน
เจ้า
ยาคืนนะพวกนี้
เอา ตุ๊บๆแจ้น้ำเหี่ยคืนอีกก็ได้เนาะ
อันนี้ยาคืนครับยาคืนยาเส้นนี่คือแบบเปิดจะมีขายตามท้องตลาดนะครับเนาะ
เจ้าเจ้า
ตามท้องตลาดครับก็ ไปซื้อไอ้ตัวนั้นมาแจ่น้ำ
อือฮะ
ครับมาแจ่น้ำครับหมักไว้สักคืนสองคืนก็ได้ครับ
เจ้า อืมเจ้า
เอามาผสมน้ำฉีดนะฮะอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับเนาะ
แม่นเจ้า ขับไล่แมลงก็ได้เนาะป้องกันแมลงเจ้า
ครับ ครับ
อีก็เหมือนกับว่าผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาที่เฮาปลูกตึงแปลงผัก
ครับครับ
แล้วก็ผักพื้นบ้านพื้นเมืองหมู่นี้ก็จะปลอดภัยเนาะตึงคนปลูกคนกินเจ้า
ครับผมของผมนี่จะใจแบบสารเคมีนี่แทบจะไมามีเลยครับยาฆ่าหญ้าก็มาฉีดในสวน
อืม
ผมจะตัดนะฮะจะตัดหญ้าก็ได้หญ้านะครับ
เจ้า อืม
ในสวนผมจะมาใจสารเคมีมาอยู่นี่บ่เคยแตะเลยครับเข้ามาอยู่นี่นะครับ
เจ้า อ๋อ นี่แสดงว่าเกษตรกรเฮาก็ปลอดภัยสิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัยคนกินก็ปลอดภัยนะเจ้า
ครับ
ก็เป็นลักษณะเกษตรผสมผสานในพื้นที่2ไร่ปลาย3งาน
ครับผมครับผม ครับ
ก็มีขุดสระเลี้ยงปลาปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็พืชพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเตยนะเจ้า
ครับ
ตลาดเป็นไดพ่องผักพื้นบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
ครับอันนี้ก็ไปขายที่ตลาดนะครับเพราะมันมีเอาเนาะพี่สาวไป ตลาดเขาเก็บแกไปขายตลาดตลอดนะครับบางทีก็เก็บวางหน้าบ้านนะครับวางตี
อืม เจ้า
หน้าสวนนี้นะครับ ครับ
อันนี้เราก็น้อมนำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของเกษตรผสมผสานเนี่ยนาปลูกข้าวแล้วก็ขุดสระนะเจ้าเก็บน้ำเลี้ยงปลาและพืชผักไม้ผลเตยนะเจ้าเพิ่งตัวเก่าตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่9สามารถจะติดต่อคุณสมพันธ์ปิงยองก็ลูกค้าธกสสาขาจันจ้าใต้อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายก็อยู่เลขที่60หมู่12บ้านสันทาหลวงตำบลจันจ้าใต้อำเภอแม่จันเชียงรายเบอร์โทรศัพท์คุณสมพันธ์เจ้า
ครับ ครับผม จะ ครับผม 063นะครับ 479 3435ครับ
แฮมกำก็ได้เจ้า
063 479 3435ครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงพอดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่วันพุธ 6:00 นถึง 7:00 นเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้า